โอ้โหพี่น้องดูฮะ เจ้าเฮยักษ์เนี่ยอยู่กลางน้ำฮะ ดูฮะตะคุ่มตะคุ่มมันหาอะไรนะวนอยู่ตรงนั้นนะตั้งนานละ เนี่ยวนอยู่ตรงนั้นที่เดิมฮะนั่นนะดูฮะ ฮึบ เดี๋ยว ซูมใกล้ๆกว่านี้ได้ปะ นั่นนะ นู่นนะ มันดำหาอะไรเนาะอุ้ย อุ้ย ดูฮะ โน่นฮะดำอย่างนั้นอีกแล้วนั่น หรือมันมีอะไรอยู่ข้างล่าง เฮ้ยดูแปลกนะเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กต้องไปหามุมถ่ายใกล้ๆอีกสักหน่อย เนี่ยดูมัน ดำผุดดำว่ายเนี่ย มีอะไร เนี่ยมาซุ่มดูใกล้ๆมาดูว่า เขาดำหาอะไรฮะเนี่ยตรงนี้ ดำผุดดำว่ายอยู่ตรงนี้ ดู นั่นฮะ เนี่ยดูเขาดำนะ นู่นฮะ ก็จะวนอยู่ตรงนี้แหละที่เดิม เหมือนกับเขามีเหยื่อมีอะไรอยู่แถวนั้น โอ้โหนั่นนะ เฮ้ย เฮ้ยนะมีหงายท้องอีก หรือเขามี ตัวเมียมีอะไรอยู่ข้างล่างหรือเปล่า ดู เฮ้ย นั่น เฮ้ยพฤติกรรมนี้คืออะไร ใครรู้บ้าง เนี่ย นั่นเลยก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน มันจะทำอะไรก็ไม่ทำนะ มันก็วนอยู่ตรงนี้แหละ เป็นวงกลมอยู่เนี่ย เนี่ย ว่ายเป็นวงกลมอยู่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกนะฮะพี่น้อง ใคร มีความรู้ก็บอกกับน้าเล็กหน่อยนะ <laughs> ว่ามันคืออะไร โน่นนะไป เปลี่ยนทิศทางละไปละ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามาชมพฤติกรรมแปลกๆของเจ้า ตัวเห้ยักษ์นะฮะ ใน บ่อน้ำนะ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ